โอเคมาละ ให้คนนี้ย่อยเลยแล้วกัน
ย่อยเลยอดเปลืองเปลืองเปลืองอาหาร อัพอัพเลือดก่อนอัพเลือดเลย
อ๋อ up skill ได้เลยเหรอ่ะ
เอออัพเลือดสิบบาท
อ๋อตังหมดโอเค
อืม ไปลุย
เดี๋ยวเดินซ้าย โอเคเป็นละ <laughs> ยืนมุมเลยครับ ปาบ โลแทงดาบฟัน เฮ้ยอ๋อวาร์ป ไอตัวนี้คืออะไรวะโคนเหรอวะ คนอะ
คนเนี่ย คนธรรมดา
อันนี้คือ shooter ปืน
อัปเกรด อัปเกรดอัปเกรด ไม่ต้องซื้องั้นอัปเกรด
<laughs> กูเกือบแล้ว อันนี้คืออะไรเนี่ย fighter ว่ะเฮ้ย
หมัดไป อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวอัพสักเลเวลสองแล้วสักเลเวลสามก่อนก็ได้เดี๋ยวกันเดี๋ยวเดี๋ยว
receive light link ability สามสี่
ไอ้สามตัวนี้น่าจะผ่านผ่านนะน่าจะผ่านอันนี้นะ สามตัวนี้น่าจะผ่านด่านแรก
แล้วไอ้ไอ้นี่คืออะไรนะ food
อาหาร
Press tab to zoom อ๋อ zoom map ต้องไป
อันล่างคือ skill
ซ้ายก่อนปะหรือว่า
ไปไหนก็ได้ไปไหนก่อนก็ได้แล้วแต่มึงแล้วแต่มึงคำนวณเอง
ยังไม่มีบอสอ่ะ ตบ
ยังไม่ต้องซื้อ
อ๋อ map ที่ได้อาหารน่ะคือได้พวกนี้อ่ะ โอเค
นะ
<laughs> มีเสียงกระซิบยังไม่ต้องซื้อ
ตัง
อ๋อ map หนึ่งได้ได้ค่ามอนได้ตังค์ได้เท่าไหร่วะเนี่ย
ไม่รู้ไม่เคยนับนะอัปเกรด
เฮ้ยนี่ชุดอะไรเนี่ย Dark Man Mantle
มัน มัน เห็นมีเห็นเห็นสีเลขต่ำอ่ะ
เออเออเล่สีของแรว่ะ
เออของธรรมดา
อ๋อนี่เราต้องรอซื้อของม่วงเนี่ย
เออเอาของม่วงเดี๋ยว
ใช้เก้าบาทเหรอวะ
เออแค่เดี๋ยว
นี่ก็ได้เก้าบาทได้ม่วงปะไม่มี
ไม่ใช่ม่วงมึงดูราคาราคามันสีเห็นว่าสามบาทมันสีเทามันคือของแรก
อ๋อ
ไปลุยต่อ ค่อยซื้อข้างบนค่อยซื้อแบบแบบใหม่หรือเปล่า
ดูเลือดมอนได้ปะโอ้ย เอาดี นี่คืออะไร อ๋อ skill
skill ไง หมดแล้วน่าจะหมดแล้วกดแท็บดูดิหมดแล้วมั้ง
อ๋อที่มันได้อ๋อได้อันนี้อันนี้ได้แหละ
มัน skill ออก
อ๋อบี
บ่อยขึ้น
หนึ่งจุดหนึ่งห้า time trigger ยืดเดินแล้วลืมดูอาหารเลยละ
มึงกด tab ออกมาดูได้นะว่ามึงเดินครบแล้วอะ
อ๋อเออมา
เออเขาถ้าครบแล้ว
ครบละ
ครบแล้วเลย
หมดละ ไหวไหมเนี่ย
ไปแหละ มั้งไม่รู้อ่ะ
เนี่ยไม่ไหววะน้อย
ไอ้เชี่ย ไอ้เชี่ยไม่ไหวเหรอวะเนี่ยยากจังวะ
<laughs>
กูก็ไม่ได้เล่นเล็กเลย
เฮ้ยอึดอยู่อ๋อกูแทงผิดทางถ้าเกิดว่าไอ้นี่ยังรอดตั้งแต่แรกอะ
ไม่ไม่มัน splash มัน burn splash อยู่ดี
อ๋อ เฮ้ยได้อยู่แล้วเนี่ย
ชนะก่อนชนะพอชนะพอ
มันยิงเบา เอ้ยเกือบแล้วมึง
ใช่ เกือบตาย
รีเซอร์โต
ไอเอาเอาเอาขวาก็ได้อันอันนี้คือชุบชุบอันซ้ายคือชุบอันขวาคือฮิวหมู
สายชุบหมดตอนนี้ฮิวหมู่
อืม
แล้วไม่เอาชุบเหรอ
เดี๋ยวเราเข้าไปซื้อตัว
อ๋อเดี๋ยวนะ
ไม่ต้องเอาชุบหรอกไอ้สองตัวนั้นช่างมัน
ไอไอตัว ถือถืออาวุธกากอะ ถ้ามัน มันเปลี่ยนอาวุธไม่ได้อยู่แล้วใช่ปะต้องย่อยอย่างเดียว
ใช่
อ๋อแล้วก็ไม่ต้องชุบมัน
เออ เออเอาฮิวเดียว
รีเซเลส
เอาฮิวเก็บไว้
ออฮิวแมนฮิวปึ้ง
ฮิวหมู
อ๋อเป็น skill กดใช้อ่า
เออใช้ได้สองรอบไงแล้วค่อยใช้
อ่าผ่านดันหนึ่งเว้ย
เอาแล้วมึงเอ้ยนี่
มาแล้วอะไรเนี่ยคอร์สเคิร์ด The human come across a door the bit neon side lead
จำไม่ได้แล้วว่ากูจำไม่ค่อยได้เลยเรื่องที่สองมั้งลองเรื่องที่สองไหม
มา
เออได้ข้างหลังซื้อซื้อซื้อสีม่วงอันกลางบน
ไหนว่าสีม่วงอ๋อนี่เหรอ
fighter สีม่วงเออซื้อดิ fighter เออ fighter ซื้อได้มึงได้ fighter พอดี
ไหนหน้าตาเป็นไงวะ
เออ
ไฟเตอร์เหี้ยอะไรเนี่ย
ไอ้นี่มัน dancing ไง แล้วก็อะไรมึงจะซื้อฮิวปะล่ะ
อ่ะคนถ้าคนนี้ซื้อได้เรื่อยๆเหรอ
ใช่เส้นตังไงสองบาทไง
อ๋อนี่คือฮิวใช่ปะ
เอออันนี้คือฮิว
อันนี้คือ item สีอะไรอ่ะ
ดูที่เลขตังเลย มันสีฟ้าไหมฮะ
อ๋อนี่เหรอ
เออ
ซื้อฮิวมาก่อนแล้วกัน
เอ๊ะ ใช่ป่ะเออ
เนี่ยสีฟ้าเป็นอย่างนี้นะแต่นี่มันสี
ไอ้เนี่ยมันไอ้เนี่ยมันตามสัญลักษณ์ไม่ต้องไปดูตามสัญลักษณ์เนี่ยเห็นไหม มันสีฟ้าสีม่วง
อ๋อดู
เอาเขียวดิอันนั้นเขียว
อ๋อเขียว
เออเขียว ไอ้นี่ไอ้นี่มันโจร
แล้วต้องอัพปะ
ก็ได้มั้งอัพได้นะก็เออฝากกูไปกูอัพเหมือนกันนะ ไปกูอัพอัพอีกอันหนึ่งก็ได้
อัพสักหนึ่งอะวะแล้วสองตัวไหวปะวะแต่ต้องเอาฮิวละอ่ะกูลองเล่นของกูเองอะ
ไหวตัวม่วงเก่ง
อัพไปสักครั้งแล้วกัน ปึ๊บ
อ่ะเลย
เดี๋ยวนะไอ้นี่อะไรวะลืม
skill อะ skill ไง
ไป skill ก่อนเดี๋ยวา
ซ้ายคือคนเออ
โอ้ยตัว
อาวุธ อาวุธที่ drop มันขายได้นะ
เออว่ะลืมเออมันไม่น่าใช้แล้วนะขายไปเถอะ
ถ้ามึงไม่ใช้ก็ขาย ถ้ามึงไม่ใช้ดาบก็ขายซะ
บาทเดียว
<laughs> เลย
เฮีย fighter เลือดพันหนึ่งอะไอ้นี่เลือดสองร้อย
ไม่มันสีม่วงไงบอกแล้วมันตัวแรง
เก่งเหรอวะ โอ้ บันเล่ว่ะ โหพัก skill อะไรเนี่ย ริง
เพิ่ม damage
ที fighter ลิง นี่ฮิวอยู่หรือเปล่าเนี่ย
มันคิวตัวธนูเต็มแล้วไงนะ รีได้นะนี่เลือก
อ๋อ
skill รีได้ฟรีโลได้
เดี๋ยวนะ skill อันนี้คือมันจะอยู่ด้านล่างนี่เหรอ
ไม่ใช่บนเด passive อะ
อ๋ออยู่ตรงนี้ อ๋อนี่ใช่ปะ
เออ มันถ้ามึงจะเล่น fighter มึงก็ต้อง reroll ให้ได้ให้ได้ skill เกี่ยวกับ fighter
Mage
อารมณ์นั้นเออนั่น skill mage อันนี้ skill summon อะไรเงี้ยเออ
summon อ่าอ่า
อันนี้อันนี้รวมอันนี้ skill แบบรวมนะ ถ้ามึงหิวมึงจะตีเร็วขึ้นอะไรเงี้ยไม่มีประโยชน์หรอก
เมื่อหิว
ก็เราไม่ควรจะหิว
งั้น ลองรีสักครั้งเสียสองบาทเหรอ
ไม่เสียไม่เสียฟรี อ่านฟรี นี่ละอันแรกอันแรกอันแรก
ฟรี เอ้ยโหสัญลักษณ์ขึ้นมาเลย
อันแรกนั่นแหละโอ้
ยี่สิบวิทุกๆยี่สิบวิ fighter จะ ตอนตีเร็วขึ้นเหรอ
ดีเร็ว เออดีเอามึงต้องเล่น fighter แล้ว
อันเนี้ย
อันแรกเลยอัน อันไอ้สองอันนั้นก็ดีแต่อันแรกดีกว่า มึงถ้ามึง
ทุกครั้ง
ถ้ามึงมี fighter มึงก็เอา fighter เดี๋ยว
อันนี้เดี๋ยว อ๋อเป็นสายนี้ random นี่มันจะ ส่วนใหญ่รวมๆกันใช่ไหม ข้างล่างอาหาร
ข้างล่างคือมี
ย่าง
<coughs> มี teleport เห็นป่ะ มันแบบมันจะ
อ๋อ
teleport teleport ต่อ teleport ได้มึงมึงไปข้างบนก่อน
อ่ะ
เพราะเดี๋ยวเขา teleport มาก็ได้ไงใช่ไหมเนี่ยเดี๋ยวถ้า
เกือบเกือบกดละ
พอ teleport มันจะไม่เสีย
เฮ้ย
นี่โอ้ยพอยไป
โอ้ย ไม่หิวหรือวะเนี่ยเฮ้ยของทอง สายปลาว่ะ
เอามึงเลือกเอาแล้วกันว่ามึง จะเล่นอะไรเพราะให้คุณแนะนำให้เลือกสักสามคลาสพอนะ
นี่ทู ก็เนี่ย fighter heal แล้วก็ปลาก็ได้
เอองั้นก็แล้วแต่
เขามันทองไงทูน่าว่ะ
มันไม่ใช่ทองม่วง
เอ้า
งั้นก็ขายธนูไปเลย
แล้วเลขสามคืออะไร
เลเวล เลเวลตัวละครเต็มห้า
ตีสองร้อยห้าสิบเลยวะ อ๋ออาวุธม่วงนี่ว่ะดูผิด อ๋อถ้ากูเข้านี่มันลิงก์มานี่ได้อย่างเงี้ยหรอ
ใช่ใช่ ก็ลองไปดู
เฮ้ยคุณว่าโจโจ
แล้วมึงกด tab มึงกด tab ที่ map แล้วมึงก็คลิกเออคลิกได้คลิกได้
เนี่ย อ๋อก็ดีว่ะมาได้เลย
เออเลย
โยโยโย โยนปลาทูน่า
ข้างล่างข้างล่างคือ quest
เอาไงอะไป quest ก่อนไหม
ก็ไปไป quest กันไปดิ อ๋อ quest นี้
Can't take anymore ว้า ซอมบี้
อันนี้มึงเลือก
เอาอะไรดีอะ
อันนี้เลือกอะไรก็ได้อันนี้ยังไม่ได้นั่น
What going on here Zombie no เฮ้ยได้ตังค์ยี่สิบห้าโทเค็นเหรอ
มึงก็ไปหาซอมบี้มาให้มัน อยู่ไหนวะ
นี่อ่ะบอสข้างบอสแล
ข้างบน ไอ้บอส้
ว
ก็ไปที่อื่นแน่ quest อยู่ เป็นร้ายเห็นนะ
อ๋อนี่ ให้กู warp มานี่ก่อนแล้วกัน
ได้แล้วแต่
เดี๋ยวนะเดินขึ้นหนึ่ง
เออแล้วก็วาร์ป
warp ไม่เสียปะ
ไม่เสียว่าไม่เสียอาหาร
โอเคคุ้มกว่า warp ไป สี่สิบห้า ลงเสียสามอ่า อยากได้ฮิวโหดๆแล้วเนี่ย เปลืองเลือด
ไม่ถ้าถ้าถ้าจะเอาฮิวมึงต้องฮิวหลายหลายอันน่ะ ดู skill อ่ะดู
เหรอ
skill heal ดู skill heal ไม่ดูที่ตัวเลย
อ๋อ
ดูจากที่หัวตัวดีกว่า แล้วก็อ่า skill นะเห็นไหม
เนี่ย ฮิว
คือถ้ามึงถ้ามึงเลเวลสองมันก็จะฮิวยี่ห้านะ
อ๋อ
อืมมึงต้องหา ฮิวอันอื่น
คูลดาวสองวิ ก็คืออาวุธนี้มันจะได้ skill นี้ใช่ปะ
มันก็ฮิวนี้หมดอ่ะ
อืม
เออแล้วก็
เฮ้ยโคตรอ่อนเลย
ซื้อซื้อคนมาคนหนึ่ง
สีฟ้า คนเหรอ
ซื้อคนมาคนหนึ่งทำ quest มันทำ quest มันต้องให้เป็นเป็นซอมบี้
อืม
แล้วก็อัปเกรดอัปเกรดไหมอัปเกรดไหม
อัพเลยอ่ะ
เอออัพเลยให้มันเต็มไปเลย
เต็มแล้วนี่หว่าเออมันก็เต็มเร็วเหมือนกันดีว่ะ
มันเต็มแค่ เออ ให้เต็มเลยอัพไปเลยเฮ้ยปืนปืนทอง
โอ้ย เอาไงอ่ะกูสะกูสายปลานี่
แล้วแต่มึงจะเปลี่ยนก็ได้แล้วแต่
เปลี่ยนดีกว่านะปืนทองปืนทองอันนี้มันม่วงเองอ่ะ
ปืนโหดใช่ปืนโหด
แล้วกูต้องย่อยเลยปะ
เอา ก็ย่อยตัวปลาไปเลย
เฮ้ยตีอ๋อโห
อ่ะแล้วก็ ไม่ไม่โหดปืนปืนเวต้าอยู่แล้ว
พลังสามร้อยเจ็ดสิบห้าเอง
แล้วแล้วมึงจะให้มันไปบวกกับมันนะ
ยิงสิบสองช็อต Attack speed aura ไป quest แล้วคนอ่ะไว้หลังสุดอ่ะ
เออเวลาสุดอย่าให้มันตาย ลุยเลย ไม่ตายหรอกปืนข้าวเกลี้ยงอย่างเงี้ย
โอ้ยปืนโหดชิบหายแล้วจะเป็นซอมบี้ได้ไงยังไม่โดนกัดเลย
เห็นนะ เนี่ยไปละ
เอาไปละ
เอ้ยลงข้างล่างลงข้างล่างมีวะ
โอ้แล้วต้องเดินอ้อมไปอ่ะอ๋อมีวาร์ป
ไม่เอาเลยข้างล่างมีวะ
โอ้ยซอมบี้โหดนะเนี่ย
แล้วนี่
มันช่วยแล้วปะเนี่ย เดี๋ยวนะนี่คือทองปะ
เดี๋ยว ชายทองสายโจร
นี่โจรนี่ ก็ยังไม่มี
มึง fighter แล้วมันก็ไม่ไม่ได้ไม่ต้องซื้ออะไรก็ได้ไม่ต้อง reroll เดี๋ยวเพิ่ง
fighter รีปะ
อัพอัพสกิลมึงอัพ skill ก็ได้นะตอนนี้มึงยังไหวอยู่ใช่ไหม มึงยังไม่จำเป็นต้อง
อ่าเออลืมเลยว่ามันมี skill ไหมเอ้ย
เออไม่แล้วก็มึงยังไหวอยู่มึงไม่จำเป็นต้องรีบ เพิ่มคนมาแดกอาหารก็ได้เข้าใจไหม
อ่า
เออ
เฮ้ย summon สาย summon เหรอ
มึงไม่ต้องอัพหรอกมึงยังไม่มีมึงไม่ได้เล่นสาย summon เด็ก ให้มึงเล่นค่อยอัพ อัพเลือดเว้ย
สี่สิบสิบเปอร์เซ็นต์
อัพเลือด
<laughs> warp ครับ มาแล้วจ้า select knowledge เอา knowledge ดีกว่า
แล้วกูเป็น ไม่ใช่ยาวเป็นกูเอาเป็นกูเอาตังค์มัน
เอา
knowledge มัน อาจจะไม่ใช่ knowledge มึงไงมันเป็น
กูนึกว่า skill
passive ไงก็ใช่เอาได้ passive แต่ passive อะไรก็ไม่รู้เนี่ยเนี่ย passive อะไรอะ ไม่ได้ของสายสายอื่นนะไม่ได้สายที่มึงเล่น
อ๋อเออว่ะ
แต่กูเอาตังค์เนี่ย เลือด up เลือด
จบละ
up skill เลือดดิ มึง
สิบต้องอัพนี่มันเนี่ย
คือกู เอาจริงๆเนี่ยถ้าแบบถ้ามึงเล่นโปรแล้วกูอยากให้มึงรีบ up ไอ้นี่ให้ได้ไปข้างบนกดข้างบนกัน กด skill ดู skill กัน ไอ้ขวาสองอันขวาบนเลย
เนี่ยเหรอ
อยากให้มึง up เออกับอันซ้ายอ่ะ
นี่
เออมันลิงก์กันอยู่แล้วมันมันทางเดียวกัน
อ่า
ไอ้ถ้า up อันเนี้ยมันจะมี
บวกหนึ่ง more after room per level
มัน ก็คือแม่ map อะมันจะมี room ที่ได้ skill เพิ่มมาอีกหนึ่งห้อง
อืมอ๋อ
ก็ควร เออควร up แรกๆส่วนส่วนอันขวา อันขวาคือมึงจะได้ตังค์อ่ะอันขวามันจะได้ตังค์แบบ
ตังค์เยอะ
แบบที เอฟ ที อะ ที เอฟ ที อ่ะยิ่งมึงตังค์
ๆตังค์เหลือเยอะ
เยอะตังค์เหลือเยอะแล้วพอมึงผ่านด่านมึงจะได้โบนัสตังค์
อ่า
เออมันมันสองอันนั้นสองอันบนมันควรจะเป็น ควรจะ up ให้เร็วที่สุด ถ้าทำได้
เอาอย่างนี้กูก็ไม่ได้อัพเลือดแล้วดิกูก็ขึ้นอัพนี่เลยถูกไหม
มันก็อัพอัพได้มัน มันอัดดูดูข้างล่าง มัน skill มัน unlock ถ้ามึง up skill หนึ่งสองสามสี่ครั้งเห็นไหม ถึงจะ up ขั้นต่อไปได้ แบบกินดอนอ่ะจำได้ปะ
จำไม่ได้
แล้วก็เดาไม่ออกเห็นรูปก็เดาไม่ออกว่าว่าเป็นยังไง
ตรงไหนเนี่ย
เออ เดาไม่ออก
ก็คือถ้าเรา อัพ skill เรื่อยๆแล้วมันจะปลดล็อกใช่ไหมตรงเนี้ย
ก็จะ up skill ที่สองได้ แล้วก็ต้อง up แต่มึงก็ต้อง up ข้างบนด้วยเพราะ up ตามลิงก์เหมือนกัน
อ่าอ่าเพราะว่าอันนี้ก็คือตามลิงก์
เออ
แต่ว่าเราก็ต้องเก่งด้วย
ก็คือตามลิงก์มึง up แค่หนึ่งก็พอไงเข้าใจไหม ให้มัน
อ๋อ
เออเออเออตามนั้น
อ๋อเข้าใจแล้วก็คือ เราก็หนึ่ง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 
เออแล้วก็
อ่า
แล้วก็ไป up อย่างอื่น
ที่เหลือก็ไปอัพอย่างอื่นให้เก่ง โอเค
ไปมึงขายปลาเลยปลามึงไม่ยอมขาย
<laughs>
กูเพิ่งเห็นเหมือนกัน
เฮ้ยไหวปะเนี่ย
ไหวปืนโหด
โอ้ปืนแม่งโหดชิบหาย
อันแรกฮิว ฮิวตัวเดียวเต็มเลือดเต็ม เอานั้นแหละ
teleport อันนั้นรูม อ่า